สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับอาร์ตครับวันนี้นะครับผมมีรถ Honda Civic ครับ 1.8S ปี 2014 เป็นตัว minor change แล้วนะครับที่สำคัญคันนี้เป็นรถมือเดียวได้สีดำเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่าครับนี่นะครับตัวรถของ Honda Civic คันนี้เป็นโฉม FB นะครับจะผลิตตั้งแต่ปี 12 จนถึงปี 15 เลยนะครับบอกได้เลยครับว่าขับขี่สนุกมากๆครับที่สำคัญเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับสีก็ได้สีดำเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีเต็ม 100% แน่นอนครับและผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าคันนี้ผมขายให้ราคาที่ถูกมากๆนะครับเอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีครับไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับกรอบไฟใสๆคู่หน้าครับไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นครับกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าทรง minor change แล้วนะครับเป็นรังผึ้งแบบนี้สวยงามมากๆครับโลโก้ H ตรงกลางโครเมียมเงาๆครับถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะมีเล่นเส้นสายโครเมียมให้ด้วยนะครับนี่ครับด้านหน้าเขาจะหล่อเหลามากๆนะครับ Honda Civic FB เครื่อง 1,800 ปี 2014 ตัว minor change แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างผมขอเริ่มที่ล้อนะครับล้อก็เป็นล้อเดิมของรถเลยนะครับขนาดขอบ 15 นะครับได้ล้อเดิม Honda จากโรงงานนะครับสวยๆแบบนี้ครับรัดคู่กับยาง 195 65 R15 ครับยางปี 20 นะครับแต่ดอกยางยังเหลืออีกเยอะนะครับเอาไปวิ่งกันต่อได้อีกปีนิดๆได้เลยนะครับนี่นะครับด้านข้างตัวรถดูโฉบเฉี่ยวลงตัวมากๆครับกระจกมองข้างครับสีเดียวกับตัวรถครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับและคันนี้นะครับเขาก็ติดในส่วนของที่กันสาดนะครับของ Civic ตรงรุ่นเลยนะครับสวยงามเลยหลังคานะครับไม่มีซีดไม่มีจางครับสีสันสวยงามแบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อครับด้านหลังไฟท้ายนะครับจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับตัวนี้ FB ครับไฟท้ายสวยๆใสๆแบบนี้เลยครับไม่มีรอยแตกไม่มีแมลงเข้าครับอันนี้คือไฟเดิมจากโรงงานนะครับและด้านข้างนะครับก็จะเป็นพวกไฟทับทิมนั่นเองนะครับถ้าใครไม่ชอบนะครับก็สามารถทำตรงนี้ปิดได้นะครับก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นจะเป็นตัว SI ของตัวนอกเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ 1.8 iVTEC นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเองนะครับด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นโลโก้ Civic นะครับโลโก้อยู่ครบไม่เคยถูกแกะครับและคันนี้นะครับเขาก็ใส่สปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับสวยงามมากๆมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เลยนะครับกันชนด้านหลังครับก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้อีกถึง 2 ตำแหน่งเลยนะครับนี่ครับดูสีครับสีคันนี้ขอย้ำเลยนะครับสีเต็มร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันครับวิธีการเปิดด้านท้ายนะครับเพียงแค่กดจากรีโมทนะครับ นี่ครับด้านท้ายก็จะเปิดออกแล้วนะครับ สักหลาดด้านในครับก็ยังสวยงามนะครับสามารถจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเปิดมาก็มียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับคันนี้ผมการันตีด้วยนะครับว่าโครงสร้างครับโครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอน 100% นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำนะครับฝาท้ายครับเดิมไม่เดิมดูยังไงครับซีลกาวเดิมจากโรงงานครับจิกไปต้องมีรอยเล็บแบบนี้นะครับหัวน็อตยังสวยๆอยู่เลยนะครับสักหลาดตรงฝาท้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในกันดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของภายในครับภายในก็จะเป็นสีครีมตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้ครับเบาะหนังก็เป็นเบาะสีดำนะครับหนังไม่มียวบนะครับ หนังตึงๆแบบนี้เลยครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับแผงข้างประตูก็ยังสวยงามอยู่นะครับระบบไฟฟ้าครับใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับปุ่มปรับเปิดกระจกใช้งานได้หมดครับแต่อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะครับปุ่มเขาเกิดอาการลอกนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คนะครับเดิมจากโรงงานนะครับรถไม่เคยผ่านการตัดต่อมาแน่นอน 100% เต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนในสัญญาซื้อขายด้วยครับว่าหากเจอรถคันนี้ชนหนักมานะครับเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับประตูครับไม่เคยรื้อถอดนะครับด้านบนนะครับสวยงามด้านล่างก็เช่นกันนะครับหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับเอาละครับเรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบพับแบบนี้เลย มาฟังเสียงเครื่องครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 131,000 กิโลเท่านั้นนะครับรถมือเดียวไมล์130,000ก็ถือว่าใช้งานไม่ได้เยอะเลยนะครับและผมบอกได้เลยว่าหน้าจอ FB นี่คือเขาล้ำมากๆนะครับตัวเลขเรือนไมล์จะเป็นดิจิตอลแบบนี้ครับและตัววัดรอบครับก็จะเป็นเข็มแบบนี้เลยสวยงามนะครับหน้าจอเขาแยกออกกัน3ชิ้นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับทัศนวิสัย FB เขาค่อนข้างไกลเลยครับขับสบายครับตัวรถเหมือนจะเล็กนะครับแต่พอมานั่งข้างในคือ OR มากๆครับแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้านะครับก็ยังสวยงามนะครับปุ่มทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยครับอันนี้ก็ได้เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับสามารถเชื่อมต่อ FM AM CD AUX ได้ทั้งหมดเลยครับถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบแอร์นะครับระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์แบบ manual นะครับปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดนะครับแอร์เย็นแน่นอนครับถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่องใส่ power outlet 1 ตำแหน่งครับแล้วก็ที่เสียบ AUX เอาไว้ฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือได้ครับถัดลงมาก็จะเป็นที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับและในส่วนของเกียร์นะครับเกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบ5 speed นะครับเกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ไม่มีกระตุกแน่นอนครับถัดลงมาเบรกมือก็เป็นแบบ manual นะครับแล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แบบนี้เลยนะครับ ที่เท้าแขนนะครับสวยงามเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เช่นกันนะครับเปิดมาเป็นช่องใส่ของอีกเล็กๆน้อยๆนะครับหนังยังสวยงามอยู่เลยนะครับแล้วเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับพวงมาลัยคันนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงหรือดู information ต่างๆตรงที่หน้าจอเล็กๆด้านหน้าได้นะครับเราสามารถบังคับที่พวงมาลัยเลยก็ได้นะครับเขาจะบอกในเรื่องของเวลาครับเพลงค่าเฉลี่ยน้ำมันนะครับระยะทางที่วิ่งได้คงเหลืออีกเท่าไหร่นะครับก็สามารถควบคุมที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีระบบเมนูให้ด้วยนะครับโลโก้ H ตรงกลางสวยๆนะครับพวงมาลัยเขาจะครอบด้วยลายไม้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับเสา A เสา B ครับก็ยังสวยงามอยู่เช่นกันนะครับนี่ครับเสา A เสา B เนียนๆแบบนี้ครับหลังคาไม่มีหย่อนมีย้อยนะครับหลังคาตึงๆเลยครับการันตีได้เลยเอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลัง ตัวเบาะก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังก็ยังสวยๆนะครับนี่ครับเบาะใหญ่โตครับนั่งสบายแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับผมสูงประมาณ 165 นะครับขาผมก็เหยียดได้อีกเยอะครับหัวผมก็เหลือๆอีกเช่นกันนะครับที่เท้าแขนนะครับก็จะมีที่วางแก้วให้อีก2ตำแหน่งครับเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันนิดนึงนะครับนี่ครับโครงสร้างน็อตนะครับไม่เคยผ่านการถูกไขนะครับตะเข็บทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับประตูไม่มีการรื้อถอดครับการันตีโครงสร้างได้เลยแบบ 100% เต็มนะครับว่ารถไม่มีการชนหนักมาแน่นอนครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีครับให้กำลังแรงม้าสูงสุด 141 แรงม้าครับอัตราการบริโภคน้ำมันครับก็อยู่ประมาณ 10-15 กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับเป็นเครื่อง iVTEC ด้วยแรงสะใจแน่นอนครับห้องเครื่องครับแห้งๆแบบนี้เลยครับไม่มีเยอะไม่มีซึมนะครับคันนี้นะครับผมจัดการ service ให้ทั้งหมดแล้วนะครับทั้งช่วงล่างแล้วก็ในส่วนของระบบเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างผม service ไปประมาณ10,000 กว่าบาทเลยนะครับแก้ไขให้ทั้งหมดครับพวกลูกหมากแหลกปีกนกทุกอย่างครับจากการทำให้หมดเอาไปคือพร้อมใช้งานครับเรามาดูโครงสร้างกันต่อครับโครงสร้างครับน็อตนะครับยังสวยงามแบบนี้เลยครับไม่มีร่องรอยของการไขนะครับเม็ดอาร์คนะครับตรงซุ้มโช้คนะครับสวยงามกลมๆคมๆนะครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คก็สวยงามเช่นกันนะครับซีลกาวเดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับคานหน้านะครับก็เป็นคานหน้าเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยครับกลมๆคมๆสวยๆครับฝาหน้านะครับก็เป็นฝาเดิมจากโรงงานนะครับมีรหัสเลขล็อตให้ด้วยนะครับเม็ดทุกอย่างคมตรงสวยจากโรงงานหมดเลยครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองวิ่งคันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะขับขี่ดีแค่ไหนไปเลยครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ Civic FB คันนี้กันดีกว่าครับว่าขับดีแค่ไหนไปเลยครับ ให้ดูรอบของเกียร์ก่อนนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนลื่นๆนะครับเข้าชิดทุกเกียร์แน่นอนครับ ไม่มีกระตุกเลยไม่มีกระชากนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเอาไปคือพร้อมใช้งานนะครับผม และเรือนไมล์ผมบอกนิดนึงว่าเป็นดิจิตอลด้วยนะครับเรือนไมล์เขาสวยมากๆนะครับนี่ครับทางข้างหน้าทางโค้งนะครับ ใส่โค้งไปเลยครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ60นะครับ ไม่ได้แตะเบรกเลยนะครับกดปุ๊บมาทันทีครับคันเร่งคือเขาตอบสนองไวมากนะครับสำหรับ Civic FB เครื่อง VTEC 1.8 คันนี้นะครับ นี่ครับโค้งหนึบๆเลย ไฟเลี้ยวนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับผมลืมบอกอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับรถ Civic นะครับว่าเขาจะมีปุ่มในส่วนของประหยัดพลังงานให้ด้วยนะครับ นี่ครับถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันก็จะเบาลงนะครับก็จะประหยัดมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเร่งแซงรถข้างหน้านะครับ นี่ครับ 70 แล้วนะครับ 80 ครับ เดี๋ยวทางข้างหน้าเรามาลองความเร็วกันนะครับ ไปเลยครับ kick down ครับ แป๊บเดียวนะครับ 120 แล้วนะครับ ข้ามไปแล้วครับ ตอนนี้รถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แต่ถ้ารถไม่ดีจริงนะครับ ผมไม่อัดแบบนี้ให้ดูแน่นอนนะครับ ทางข้างหน้าต้องเบรกนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ประมาณ 90 นะครับ แต่เบรกครับ นี่ครับ เบรกก็หนึบๆเลยนะครับ เอาอยู่แน่นอน มาครับ เดี๋ยวเราใช้ความเร็วกันต่อครับ ไปครับ 80 แล้วนะครับ 100 แล้วนะครับ 110 แล้วนะครับ ข้าม 120 ไปแล้วครับ เอาไปวิ่งยาวๆได้เลยนะครับ สำหรับ Civic FB Boy คันนี้ครับ โอเคครับ หลักๆการทดลองก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันดีกว่านะครับ ผมขอย้ำเลยนะครับ ให้ราคาถูกๆเลยครับ ไปฟังราคากันเลยครับ และในส่วนของราคานะครับ อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ คันนี้นะครับ ผมขายให้ราคาถูกๆเลยนะครับ เพียง 265,000 เท่านั้นนะครับ ราคานี้สำหรับรถปี 14 minor change ได้ FB หล่อๆ แบบนี้รถมือเดียวด้วยนะครับ ผมถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ สมัยป้ายแดงก็อยู่ประมาณสัก 700,000 กว่าบาทเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 265,000 แล้วเท่านั้นนะครับ ถือว่าคุ้มๆเลยครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีครับ ยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากเจ้า Civic FB 1.8S ปี 2014 รถมือเดียวคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้ต้องรีบๆเลยนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าถูกสุดในตลาดแน่นอนครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ